ยานเวเนรา7ก็เป็นยานแรกที่ลงจอดบนพื้นผิวดาวศุกร์ได้สำเร็จ มันส่งข้อมูลกลับมาและข้อมูลนั้นมันน่ากลัวกว่าที่ใครคิด อุณหภูมิบนพื้น 464 องศา ความดันของอากาศหนักกว่าโลกเรา 92 เท่า ลองจินตนาการนะคะ อุณหภูมิ 464 องศาเนี่ยร้อนแค่ไหน มันร้อนกว่าเตาอบที่เราใช้ทำอาหารอีก ร้อนพอที่จะทำให้ตะกั่วละลาย ถ้าคุณเอากุญแจหรือเหรียญไปวางบนพื้น มันจะเริ่มอ่อนตัวแล้วค่อยๆละลายไป ส่วนความดัน 92 เท่าเนี่ย ลองคิดดูว่าคุณดำน้ำลงไปในทะเลลึก 900 เมตร น้ำทั้งหมดกดทับคุณจากทุกทิศทาง แทบจะบดขยี้คุณให้แบน นักดำน้ำมืออาชีพที่ดีที่สุดยังดำได้แค่ 300 เมตรเท่านั้น